ภูผาต่อเป็นรูปรถไฟได้ไหม อ้าวภูผาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
อันนี้น้องก็ต้องหาแบบเนี้ยแต่อันเล็กกว่านี้ อันเนี้ยมันใหญ่ไปใส่ไม่ได้เลย เนี่ยแม่ใส่
ภูผาสวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆยังสวัสดีครับภูผาสวัสดีครับให้หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆไง
สวัสดี
วันนี้น้องภูผามาเล่นเลโก้ ที่ไหนเมกะบางนานะครับ มีเลโก้ให้เต็มเลย
ไหนอะไร ไหน เอาไหน
ทำไมหนูมาไม่บอก เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูกอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม
หาเด็กๆภูผากำลังต่ออะไรอยู่ครับ เฮ้ย นี่เป็นก้านร่มเหรอ อันนี้ทำเป็นบ้านเลยเป็นรูปล้อเลยใช่ไหม
Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse.
หาเด็ก
Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho The dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog.
หาต่ออะไรอยู่ครับ
The cow takes the dog.
โอ้เต็มเลย
Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog.
อันนี้ทำเป็นบ้านเหรอ
The dog takes the cat. The dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse. The cat takes the mouse. Hi-ho, the dairy-o, the cat takes the mouse.
มีอันนี้ให้ด้วย
The mouse takes the cheese. The mouse takes the cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone.
วัด วัด
The cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.
เย็นแย่งไปแล้ว
Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.
รางรถอะไร
รถไฟ เดี๋ยวแม่ช่วยหา
ไหนของภูผากันไหน
สีส้มเนี่ยเหรอ อ๋อ นี่นี่เทียบเลยเดี๋ยวแม่ หา
Thank you. ภูผาตอบเป็นรูปรถไฟได้ไหม
ต้องเอามือออกก่อน ไม่เอาตอบ อ๋อ โอเคอ่ะ โอ้ย นี่มันสีเดียวกัน ดู ตอบเป็นเปล่าเราอะ
ทำนั่นแหละ ทำนั่นแหละ ทำนั่น
อ๋อแม่เข้าใจแล้ว
ทำนั่นแหละ
นี่ค่ะมาต่อเลโก้ด้วยกัน ก็ค่ะ ก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะต่อ ต่อ หานี่ไง นี่นะ นี่ อ่ะไม่ต่อเขาอยู่หรอ อ๋อ มีไหม เนาะ แล้วเอาล้างอีกนู่นไปหยิบล้างพ่อมา
ครับ
ช่วยกัน อ่ะแล้วก็ต่อทางไหนต่อ แม่หาแผ่นเล็กก่อนรอ
รอ แต่รอนี้
เฮ้ ว้าว ไง โอ้โหนี่อะไรเนี่ย หาทำอะไรอ่ะ นี่ หมดแล้วค่ะ ว้าว สวยไหม
รางรถไฟ
สวยไหม
อันนั้นนะอาเทศรอรอรอ นั่งรถไฟ รถไฟ ขอนั่ง นั่งไหน
ขอเขาเล่นก่อน
พี่ขอฟังหน่อย
ขอเขาเล่นก่อน เออเขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่เราเล่นนะลูกเราเล่น เราก็เล่นเสร็จของเรา
ภูผา bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ bye bye ผาครับ bye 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 ยัง bye bye ทางนี้
นี่นะก่อน